ชีวิตให้เป็นกุลสตรีจะได้ออกแม่ไปพันตราบตัวลูกตราบตัวหลานจะได้เสกสมออกกันออกมา นั่นคือท้าวรามสูรและก็นางเมขลาลงมาซอยชุบชีวิตให้เป็นกุลสตรีเกิดขึ้นมายังโลกมนุษย์ของเฮา โบกับยาได้พากันสร้างเป็นกุลสตรีจากท่อนแอวลงมาด้านล่างเป็นโหห่างแนวนกจากท่อนแอวขึ้นไปทางเทิงเป็นโหห่างในคนแต่เป็นสัตว์สาสิ่งที่มีปีก เราเทพกินรีออกมาโตยังผสมบูรณ์แบบสมัยปัจจุบันเขาเอ่ยกันว่าเทพกินรีหรือว่านางมโนลาซึ่งจะเป็นสาสาเป็นคนหนึ่งเป็นคนไปคนหนึ่งผู้กับยาได้แยกออกเป็นสี่ชมพูทวีปหนึ่งทวีปชมพูสองอุตตกาลุสามพรหมเทพสี่อมรโกยา ผู้ยาได้แยกออกเป็นสี่ที่ของเขาพระสุเมนซึ่งมีเจ็ดเทือกเขาและได้สามเดือนได้สามตะเวนเกิดขึ้นมายังโลกมนุษย์ของเฮาเมื่อใดเป็นเดือนมืดเอิ้นว่าเมื่อนั้นเป็นขาดเดือนดับเมื่อใดเป็นวันเพ็ญที่แจ่มแจ้งสวยงามเอิ้นว่าเป็นวันเพ็ญสิบห้าซึ่งปีหนึ่งมีอยู่สามฤดูกาลหนึ่งฤดูหนาวสองฤดูฝนสามฤดูร้อน ผู้กับยาได้แยกออกมาจากเทือกเขาพระสุเมนที่เจ็ดเทือกเขาแตกออกมาสี่สายของแม่น้ำแม่น้ำสายหนึ่งไหลออกมาจากปากโคอุสุปราชแม่น้ำสายสองไหลออกมาจากน้ำบ่อทรายแม่น้ำสายสามไหลออกมาจากน้ำบ่อเงินและสายสี่ไหลออกมาจากบ่อนินเพชรนั่นคือผู้กำยาได้สร้างอย่างโลกของเราตราบเท่าทุกวันนี้ สวยเทพไทยพวกเรากินนารีเป็นสตรีสสาโมคนเขากี่เป็นนารีที่ซอยโตเป็นคนแนวมีปีกจากท่อนแอวลงด้านใต้เป็นแนวเสื้อสาโหงนกจากพวกนี้เขาเอื้นกันว่านก บ่มีหางมันเป็นบทเพลงจากที่มันเพชรดวงจันทร์นกบ่มีหางมอบให้ขนอย